คลิปนี้เป็นเวิร์กช็อปที่ 4 นะคะ เตรียมสมุดกับปากกาเหมือนเดิมค่ะ แต่วันนี้นะคะจะให้ทุกคนเนี่ยนะคะทำรายการพระราชสมบัติของบุตรพระผู้สร้าง คุณฟังไม่ผิดนะคะ นี่คือวิธีการที่จะทำให้คุณเนี่ยนะคะอยู่ในคลื่นสนามพลังงานของความเต็มในสมบัติที่คุณมีอยู่ปัจจุบัน เมื่อไหร่ที่คุณนะคะนำ list รายการไม่แตกต่างกับทำบัญชีทรัพย์สินนะคะของตัวเองค่ะ เมื่อคุณเห็นทรัพย์สินของตัวเองแล้ว คุณจะรู้ว่าโอ้โหเนี่ยคุณมีอะไรมากมายเหลือเกินในชีวิตของคุณนับไม่ถ้วนนะคะ และเมื่อไหร่คุณมีความรู้สึกภูมิใจนะคะกับสิ่งที่มีแล้วอยู่ในตัวคุณเอง คุณก็จะเป็นบุคคลที่ไม่โหยหากับสิ่งที่ไม่มีค่ะ และเมื่อไม่โหยหาในสิ่งที่มี คุณก็จะไม่ส่งคลื่นความขาดแคลนและนี่จะเป็นตัวการแก้ปัญหาในการส่งคลื่นพลังงานเต็ม